เพื่อนๆ หลายคนคงรู้จักกับเกม garrysmod เกม sandbox ที่สร้างมาจาก mod ของเกม Half-Life 2 สุดโด่งดัง แต่รู้ไหมครับว่ามีอยู่ครั้งหนึ่งทางค่ายเกมเคยแกล้งคนเล่นเกมนี้แบบเถื่อนด้วยครับ โดยเรื่องมันเริ่มต้นขึ้นในปี 2011 มีผู้ใช้รายหนึ่งได้โพสต์ผ่านฟอรัมว่า เขาเปิดเกม garrysmod และพอจะเล่นเกมแต่ตัวเกมมันเด้งออก และขึ้นข้อความ Error ว่า Unable to shade polygon normals โดยตอนแรกบางคนคิดว่าเป็นแค่เกี่ยวกับตัวเกมหรืออย่างอื่น แต่จริงๆ แล้วนี่เป็นระบบในตัวเกมตรวจเจอไฟล์เกมสำหรับคนที่เล่นเกม garrysmod เวอร์ชั่นเกมเถื่อนเท่านั้น และคนที่โพสต์เรื่องนี้หลังจากนั้นก็โดนแบนจากฟอรัมภายในไม่กี่วัน แต่สำหรับผมคิดว่าแนะนำให้ซื้อเกมแท้จะดีที่สุดครับ เพราะสามารถเล่นกับเพื่อนได้ และสามารถโหลด mod ได้เยอะแยะจาก Steam Workshop มาได้ง่าย แถมเกมนี้ผู้พัฒนายังหมั่นอัปเดตเกมแบบสม่ำเสมออีกด้วยครับ แถมเกมนี้ก็ยังลดราคาเหลือ 109 บาท ตอนนี้ยังพอไปซื้อเกมนี้มาเล่นได้ครับ แล้วเพื่อนๆชอบเล่นเกม garrysmod กันไหม สามารถคอมเมนต์มาคุยกันได้นะครับ